ฌอนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ที่เก็บขยะ
ที่รับซื้อขยะไหนดูตรงไหน นี่
เออ
เพียบเลย คุณฌอนมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาเก็บขยะ มาขาย
หืม
มาขาย
มาขายขยะ เพื่อเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปหยอดกระปุก
อ๋อ หยอดไว้เยอะๆเพื่ออะไรครับ
เราจะได้มีเงิน
เราจะได้มีเงิน เงินทำอะไรได้บ้าง
ซื้อของกิน
อือฮึ
ซื้อซื้อสระน้ำ ซื้อของกิน ซื้อขนมได้
อ๋อ เงินสามารถทำได้ทุกอย่างเลยใช่
หรือ ไอโฟน ก็ได้
อ๋อ ถ้าเราอยากได้ iPhone เราก็สามารถเก็บเงินซื้อเองได้ใช่ไหม อืม แล้วอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณฌอน
ยุน
เงิน
กับตา
กับตา
แขน
แขนอ่าลูกหมายถึงลูกตาเหรอครับ เพราะว่า
ถ้าตาเราบอดแล้วเราจะมองยังไงล่ะ เราก็มองไม่เห็นดิ
เออ เออ เราต้องรักษาตาให้ อยู่รอดปลอดภัยที่สุดนะ
และก็แขนด้วย
แขนด้วย เพราะว่า
เอาแล้วเราจะหยิบของกินยังไง
อ๋อ
แล้วก็หิวตาย
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคืออย่าพิการ
อืม
โอเค ตามนั้น แต่ก็ดีใจนะที่คุณฌอนเก็บหอมรอมริบเงินเอาไว้ใช้ในอนาคตและยามจำเป็นนะ อือฮึ